สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะฮะแล้ววันนี้นะฮะเราโอ้โหเป็นโอกาสพิเศษเลยนะที่วันนี้เราได้มาร่วมงานนะครับกับ MOTOR SHOW นะครับครั้งที่ 29 ที่จังหวัดโคราชนั่นเองที่เดอะมอลล์ครับผมโอ้โหวันนี้คนเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับผม เป็นวันแรกด้วยเบิร์ตมีค่ายรถต่างๆมากมายเลยนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าในงานวันนี้เป็นยังไงบ้างแล้วบูธของเราเป็นยังไง
ครับผม
เป็นไงบ้างครับผมเมื่อกี้เข้าไปดูงานแล้วนะโอ้โหวันนี้คึกคักมากเลยทีเดียวนะครับกับ MOTOR SHOW ครั้งที่ 29 นะครับที่เดอะมอลล์โคราชนั่นเองแล้ววันนี้สินค้าที่เราเอามาลงโอ้โหเพียบเลย
ครับเป็นโปรเจคเตอร์แบรนด์
เรามีอะไรบ้างครับ
Allzoom นะวันนี้เราเอาโปรโมชั่นเด็ดๆมาให้ด้วยนะครับเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะ
ครับ
ติดตั้งโปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ LED ของ Allzoom ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใดก็ตามนะฮะเรามีแถมนี่เลยนะครับไฟวงแหวนพร้อม daylight bar นะฮะมูลค่ารวมกันกว่า 6,000 บาทนะที่เราแถมให้นะครับ
ถูกต้อง ครับผมถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะครับสำหรับใครที่ดูนะครับผมโปรเจคเตอร์ by LED นะฮะวันนี้แบรนด์ Allzoom นะครับจัดหนักจัดเต็มเลยรวมถึงใครที่สนใจกับหลอด LED ของ GPNE ด้วย
ครับผม
นะครับผมที่นี่นะฮะวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นดีๆนะฮะมานำเสนอกับลูกค้าก็คือเรามีในเรื่องของการลุ้นรับรถยนต์ด้วยนะ
ใช่ครับผม
ครับแจกถึง 2 คันใน 1 ปีนะครับกับ Suzuki Celerio นะสำหรับลูกค้าที่ติดนะครับหลอด LED แบรนด์ GPNE นะครับก็เตรียมลุ้นรับได้เลย
แล้วก็ใครก็ได้ที่ติดโปรเจคเตอร์ Allzoom นะก็ลุ้นรับรถยนต์เหมือนกันนะปีหนึ่งเนี่ยเราให้2ครั้งนะครับคันแรกเลยก็จับประมาณเดือน7นี้นะครับ
ครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากโปรโมชั่นด้วยนะฮะ
ใช่ครับรวมถึงใครที่อยู่ที่โคราชนะฮะหรือว่ามาเที่ยวแถวนี้นะฮะก็สามารถแวะกันมาได้ที่เดอะมอลล์โคราชนั่นเองนะฮะงานจะมีขึ้นในวันที่ 26 จนถึงวันที่ 3 ก็ใครจะมาก็มาชมได้เลยครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม